น้ำยาเคลือบเงายางดำ ครับน้ำยาขัดขัดลบรอยขีดข่วน นะครับ เป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะครับ ขัดลบรอยขีดข่วน บนรถได้ คราบยางมะตอยได้แล้วก็ ที่ไปเฉี่ยว สำหรับรถลูกค้าที่ไปเฉี่ยวกับรถทั่วไปมาแล้วสี ติดรถมาขัดไม่ออก นะครับรอยขีดข่วนที่สีจริงไม่หลุดนะครับขัดได้หมดเลยนะครับตัวนี้ อันนี้มารีวิวขัด ฝาปิดตู้เย็น นะครับคราบสนิม มีคราบสนิมด้วย นะครับเห็นไหม คราบสนิม คราบสนุงสนิมนะครับจางออกไปอย่างง่าย ครับ ครับขัดง่ายครับ ออกแรงนิดนึงนะครับเพราะคราบฝังลึก สะอาด ออกแรงนิดนึงไม่ต้องเยอะมากมาย นะครับอันนี้สิบกว่าปีแล้วไม่เคยขัดเลย เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีน้ำยานะครับมันไม่รู้จะใช้น้ำยาอะไรขัดนะครับก็เลย ได้น้ำยาตัวนี้มาก็เลยรีวิวให้ดูเลย คราบเหลือง ครับที่เป็นคราบสีเหลือง ก็หลุดออกไปอย่างง่ายๆ สะอาดขาวเลย ครับ เห็นความแตกต่างไหม นะครับ ขัดกับไม่ขัด ใส่เลย นะครับ อันนี้ไม่ได้ขัด จะออกดำ นะครับ เห็นไหมครับ ใส่เลย ก็ ก่อนหน้านี้ตรงนี้มันเป็นรอยสนิมจุดๆๆๆแบบเนี้ย เห็นไหม เห็นความแตกต่างไหม นะครับ ก็ เดี๋ยวเอาข้างล่างชิ้นหนึ่ง นะครับ ด้านนี้อีกชิ้นหนึ่ง นะครับ ให้ดูอีกชิ้นหนึ่ง ออกอย่างง่ายๆนะครับ เห็นไหม เห็นความแตกต่าง นะครับ เห็นความแตกต่างไหม นะครับขาวเนียนๆเลย นะครับ ไม่ว่าจะขัดให้ดูนะครับอ่าให้เห็นละก็ขวดเดียวจบเลยนะครับขวดเดียวจบเลยนะครับ น้ำยาขัดลบรอยขีดข่วน ผมมีขวดใหญ่ นะครับอันนี้สองร้อยมิลลิลิตร นะครับสองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ ครับขวดเดียวจบเลยนะครับคราบยางมันตอย คราบขาวคราบเหลืองติดตู้เย็นคราบสนิมติดสแตนเลส คราบสแตนเลสโครเมียม หยดน้ำที่ติดกับแม็กนะครับ แม็กที่ว่าวิ่งออกไปแล้วแม็กมอเตอร์ไซค์แม็กรถยนต์นะครับที่โดนน้ำโดนคราบน้ำฝนแล้วเป็นรอยดวงดวงดวงเอาน้ำยาตัวนี้ป้ายแล้วก็เช็ดได้เลยนะครับน้ำยาป้ายเช็ดได้เลย ก็ อันนี้มีน้ำนะ เป็นทุกอย่าง หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวก็เช็ดได้นะ นะครับหม้อหุงข้าวก็ทำความสะอาดได้นะครับรอดก่อนผมรีวิวตรงนี้ไป นะเห็นคราบอันนี้ไหม นะครับคราบฝังแน่น พวกเนี้ย นะครับอ่ะเดี๋ยวคัดให้ดู เอาเอาฟากนี้ ฟากนี้ถึงตรงนี้กันแล้วกันนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ใช้น้ำยาขวดนี้ นะครับ ข้างในเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้นะครับ ก็ป้ายลงไป นะครับพวก สไลด์พวกแฟบพวกอะไรไม่สามารถล้างออกได้พวกเนี้ย นะครับป้ายไป ป้ายไปบางๆ แล้วก็ขัด เห็นไหม ขาวแล้วเห็นไหม นะครับคำคนเดียวก็ ประมาณนี้ นะครับ ก็ถ้ายังออกไม่หมดก็ซ้ำไปอีกรอบนึง นะครับคราบพวกนี้ติดฝังแน่น ขัดไม่ค่อยออกนะครับต้องใช้น้ำยาอย่างเดียว คลิปนี้ไม่มีไม่มีการตัดต่อนะครับ เป็นคลิป หน้างานสดๆไม่มีการตัดต่อนะครับ ของจริงนะครับใช้งานได้จริง ร้านผมอยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีตันเยียวหัวหินนะครับสนใจติดต่อก็ศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ สามสามห้าแปดสี่สองนะครับเห็นความแตกต่างไหม นะครับ เห็นความแตกต่างไหม สะอาดหมดจดเลย ก็คราบฝังลึก ออกหมด ครับ อันนี้เป็นคราบสติกเกอร์ สติกเกอร์ ตาของที่ติดมา เป็นสติกเกอร์ที่ติดกับหม้อ ขัดดู นะครับ เลี่ยมกริบเลยนะครับ เลี่ยมกริบเงาวับเลยเห็นไหม แตกต่างกับตรงนี้ไหม นะครับ แตกต่างกันเลยเห็นไหม นะครับ โอเค